ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing รถถังหลัก T แปดสิบสี่ Oplot-M ยูเครน versus Type เก้าสิบหก เอ จีน การรีวิวเชิงลึก การออกแบบสเปคคุณลักษณะสมัยใหม่สมรรถนะความสำเร็จและความเหมาะสมต่อกองทัพไทย ขีดขีดขีด สรุปผู้บริหาร T แปดสิบสี่ Oplot-M คือรถถังหลักรุ่นใหม่จากยูเครนที่พัฒนามาจากสายการออกแบบของ T แปดสิบ T แปดสิบสี่ เน้นการป้องกันที่ทันสมัย เกราะคอมโพสิตบวก เอราบวกระบบป้องกันเชิงรุก เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูง ระบบควบคุมการยิงขั้นสูง และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ออกแบบตามมาตรฐานตะวันตก Type เก้าสิบหก เอ คือรถถังหลักรุ่นปรับปรุงของจีนจากตระกูล Type เก้าสิบหก ที่พัฒนาต่อยอดจาก Type เศษแปดสิบห้าส่วนแปดสิบแปด เน้นการผสมผสานเกราะคอมโพสิตแบบโมดูลาร์บวก เอรา ระบบควบคุมการยิงดิจิทัล กล้องตรวจจับความร้อน และความน่าเชื่อถือที่สูงสำหรับการผลิตจำนวนมาก สำหรับประเทศไทยทั้งสองรุ่นมีข้อดีข้อเสียต่างกัน Oplot-M อาจเหนือกว่าด้านการป้องกันและเทคโนโลยี แต่มีความเสี่ยงด้านการจัดหาและการซ่อมบำรุงในระยะยาว ขณะที่ Type เก้าสิบหก เอ อาจไม่ล้ำสเปคเท่าแต่ได้เปรียบด้านราคาการจัดหาอะไหล่และความง่ายในการซ่อมบำรุง ขีดขีดขีด หนึ่ง ประวัติการพัฒนา T แปดสิบสี่ Oplot-M พัฒนาจาก T แปดสิบ ยู ดี ของโซเวียต โดยยูเครนเปลี่ยนเครื่องยนต์กังหันแก๊สเป็นเครื่องดีเซลที่ทรงพลังขึ้น อัปเกรดเกราะเป็นคอมโพสิตหลายชั้น ติดเอรารุ่นใหม่ ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล และกล้องตรวจจับความร้อน ออกแบบให้มีความคล่องตัวสูงและเหมาะสำหรับส่งออก Type เก้าสิบหก เอ พัฒนาจาก Type เก้าสิบหก รุ่นพื้นฐานปรับปรุงเกราะคอมโพสิตและติดตั้งเอรา เครื่องยนต์ดีเซลที่มีกำลังมากขึ้น ระบบควบคุมการยิงใช้เทคโนโลยีดิจิทัล กล้องเล็งกลางคืน และปรับปรุงช่วงล่างให้ทนทาน ออกแบบให้ผลิตง่ายซ่อมง่าย และใช้งานได้ในสภาพแวดล้อมหลากหลาย ขีดขีดขีด สอง สเปคเทคนิค โดยประมาณ รายการ T แปดสิบสี่ Oplot-M Type เก้าสิบหก เอ น้ำหนักเครื่องหมายตัวหนอน สี่สิบหกถึงห้าสิบสอง ตัน เครื่องหมายตัวหนอน สี่สิบสองถึงห้าสิบ ตัน ลูกเรือ สาม นาย สาม นาย เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันหนึ่งร้อยลบหนึ่งพันสองร้อย บวกแรงม้าดีเซล เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งพันลบหนึ่งพันสองร้อย แรงม้า อัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักเครื่องหมายตัวหนอน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก แรงม้าตัน เครื่องหมายตัวหนอน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า แรงม้าตัน ปืนใหญ่หลัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร smoothbore หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร smoothbore ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติอัตโนมัติ เกราะคอมโพสิตบวกเอราบวก เอ พี เอส บางรุ่น คอมโพสิตบวกเอรา เอ พี เอส บางรุ่น ความเร็วสูงสุด หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ห หกสิบถึงหกสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง ระยะปฏิบัติการเครื่องหมายตัวหนอน สี่ร้อย กิโลเมตร เครื่องหมายตัวหนอน สี่ร้อย กิโลเมตร ขีดขีดขีด สาม อำนาจการยิง ทั้งคู่ใช้ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุน เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ฮีท พี เอฟ และบางรุ่นยิงจรวดนำวิถีต่อต้านรถถัง เอ ที จี เอ็ม ผ่านลำกล้องได้ ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยลดจำนวนลูกเรือเหลือ สาม นายและเพิ่มอัตราการยิง ป้อมปืนติดกล้องเล็งกลางวัน กลางคืน พร้อมระบบคำนวณวิถีกระสุนอัตโนมัติ ขีดขีดขีด สี่ ระบบควบคุมการยิงและกล้อง Oplot-M ระบบควบคุมการยิงดิจิทัลสมบูรณ์แบบ กล้องตรวจจับความร้อนสำหรับทั้งผู้บังคับการและพลยิง ความสามารถแบบ Hunter Killer ผู้บังคับการค้นหาเป้าหมายใหม่ขณะพลยิงโจมตีอีกเป้าหมาย Type เก้าสิบหก เอ กล้องตรวจจับความร้อนที่พัฒนาขึ้นกว่ารุ่นเดิม ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงที่ปรับปรุงใหม่ รุ่นส่งออกบางแบบมี Hunter Killer ขีดขีดขีด ห้า การป้องกัน Oplot-M เกราะคอมโพสิตหลายชั้น เอรารุ่นใหม่ ตัวเลือก เอ พี เอส แผ่นซับกันสะเก็ด เกราะกันทุ่นระเบิด Type เก้าสิบหก เอ เกราะคอมโพสิตบวกเอราแบบ modular อาจติด เอ พี เอส ในรุ่นพิเศษ โครงสร้างภายในออกแบบเพิ่มความอยู่รอด ขีดขีดขีด หก ความคล่องตัว Oplot-M อัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักสูงเคลื่อนที่เร็วเหมาะกับการรุกเร็วและการถอยหลบ Type เก้าสิบหก เอ เน้นความทนทานและบำรุงรักษาง่าย แม้ความเร็วและแรงบิดอาจน้อยกว่าบางรุ่นของ Oplot ขีดขีดขีด เจ็ด การซ่อมบำรุงและความน่าเชื่อถือ Oplot-M ต้องมีข้อตกลงสนับสนุนอะไหล่และช่างซ่อมจากยูเครนระยะยาว Type เก้าสิบหก เอ อะไหล่หาง่ายจากจีนราคาถูกกว่าและสามารถตั้งสายการซ่อมในประเทศได้ง่าย ขีดขีดขีด แปด ประวัติการใช้งาน Oplot-M เคยส่งออกให้บางประเทศและผ่านการทดสอบในสนามฝึกมีการออกแบบเพื่อรับมือภัยคุกคามยุคใหม่ Type เก้าสิบหก เอ ใช้ในกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนจำนวนมาก ผ่านการฝึกซ้อมทางยุทธวิธีหลายรูปแบบ ขีดขีดขีด เก้า ความเหมาะสมต่อประเทศไทย ภูมิประเทศไทยต้องการรถถังที่มีระบบระบายความร้อนและกรองฝุ่นดี ช่วงล่างทนทาน และซ่อมง่าย ถ้าต้องการจำนวนจำกัดแต่สมรรถนะสูง Oplot-M เหมาะ ถ้าต้องการบำรุงรักษาง่ายและราคาย่อมเยา Type เก้าสิบหก เอ เหมาะ ขีดขีดขีด สิบ แนวทางการปรับปรุง Oplot-M เพิ่ม เอ พี เอส อัปเกรดกล้องตรวจจับความร้อน ฝึกช่างซ่อมในไทย Type เก้าสิบหก เอ ติดเอรารุ่นใหม่ รวมระบบ บี เอ็ม เอส ของไทย ปรับเครื่องยนต์ให้เหมาะกับอากาศร้อนชื้น ขีดขีดขีด สิบเอ็ด ด้านราคาและการเมือง จีนมักเสนอราคาต่อคันต่ำกว่าและมีแพ็กเกจสนับสนุนครบ ยูเครนอาจมีราคาสูงกว่าแต่ได้เทคโนโลยีและการป้องกันขั้นสูงกว่าในบางจุด ต้องพิจารณาความสัมพันธ์ทางการเมืองและความมั่นคงด้านอะไหล่ในอนาคต ขีดขีดขีด สิบสอง จุดเด่น จุดด้อย T แปดสิบสี่ Oplot-M เกราะและระบบป้องกันขั้นสูง เครื่องยนต์แรงคล่องตัวสูง ความเสี่ยงด้านอะไหล่และการซ่อมบำรุง Type เก้าสิบหก เอ ราคาย่อมเยาอะไหล่หาง่าย ผลิตจำนวนมากใช้งานพิสูจน์แล้ว การป้องกันอาจด้อยกว่ารุ่น Oplot-M ขีดขีดขีด สิบสาม ข้อเสนอแนะสำหรับไทย เจรจาให้มีสัญญาอะไหล่ระยะยาวและตั้งศูนย์ซ่อมในประเทศ จัดอบรมลูกเรือและช่างซ่อมทั้งในและนอกประเทศ เลือกแพลตฟอร์มที่มีต้นทุนการเป็นเจ้าของต่ำและมีการอัปเกรดในอนาคต ใช้รถถังในบทบาทผสมผสานกับทหารราบ ปืนใหญ่และการข่าวกรอง อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings